ฝนตก
เก็บแล้วบ่ค่ะ
ไอ้ เก็บแล้วเนาะ กูหูดีคือหยังนี่คุณนะกบมุตูได้กูนี่
มันเป็นเหลือง เป็นฟ้าเหลือง
กบมุตูของแท้ได้เลยถ้าแบบโอ้มันสิถามกูว่าใช่ฝนตกกูว่าเขาคือแข็งแต่ว่านี่
อืม
ยกมาเปลี่ยนแข็งปวดไป
แข็งตัวเนาะเขาไม่ทันเขาไปวัดอ่ะ
ออกไปวัด
นี่พอกินข้าวแข็ง
มันสิกินข้าวเหนียวกับมาเนี่ยล่ะกรุณามาเนี่ยล่ะบ่ายสองน่ะมื้อแลงมีข้าวกินบ่
เออ
ว่านี่แล้วมั้ง
จักแล้วมีแต่ว่าอ้าวอ้าวได้บ่หูเลยฮะมันบ่ยั่งเนาะเจมันอยู่มันก็กินซอยเด้ ให้มาเก็บมันอยู่เฮียนสิกินข้าวเหนียวอยู่นำ สิมาอ้าวอ้าวได้บ่
ใช่อยู่ดิ
เออ
กินก็ต้มปลานี่มั้ย
แต่ว่ามื้อเช้ามันก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเลยครับเฮา
เขาย่างอยู่แมันบ่
กุ้งอยู่กองนึง
จองกองอยู่
มื้อแลงต้มปลาเด้
ซ้ำนั่นน่ะ
นี่สองกอง
ข่อยหุงข้าวนำอยู่ดอก
ซ้ำนั่นบ่
มันของ
เช้าข่อยบ่กินข้าวเหนียวอยู่แล้วยามมื้อแลง
มันกอง เนี่ย
กินแล้วน้ำตาลไหล ไม่ ตัวมุกจุ
นี่สุ
พ่อใหญ่บนาดบ้าบ้านเราก็ตก
ฝนสิมาแล้ว
บางหันเขาบอกบ่ตกเราก็บ่ตก อันนู้นนี่เขาตกเราก็ตกอืม
อ๋อเป็นคือกันหั่น มันยังคือกันสิหั่น
ว่าบ้ามันหงยีตลอด
ตำบ่ได้ตำแหลก ปวดแขน มันก็แสบมาเดี๋ยวแขน
ตำยากตัว
ว่าเดี๋ยวแขนข่อยป่วยข่อยสิเฮ็ดงานข่อยบ่ได้
ตัว
ทำเมียทำนี่พ่อ
อืมเดี๋ยวกัน
ทำเนื้อ
วัวมักงง ไม่ยำ
เนื้อเนื้อมันเป็นยังไง
เขาสิหาเงินใส่บ่ได้เลยข่อยป่วยมากเฮ็ดบุญ
ไก่มัน กินไม่เดียวกินข้าวเบิดกองเลยเลย
แบบเด้
มันเข้ม <laughs> ตอนนี้ก็ดีหน่อยจังบ่
อืมเป็นไง ปูแซ่บปูมัน
แบบ
ตำทั่ว
โอ้ยตูดนี่ไงตะนายเลย
อืม
มักตะนายเรื่องตูด
มันบ่ติดเสื้อมันก็บ่มาหาข่อยได้หมา ว่านี่ผัว
เข้ามา
อืม งานอยู่นะ
เดี๋ยวโคโค่ในเป้า หนาเพื่ออยู่
มันบ่อยู่ดอกมามาแต่เนี่ย อันน้องจีก็ว่าไปซับไปให้มาดิเดี๋ยว
อืม
<laughs> การนะ
มันขันธรรมดาของ มันขันธรรมดา
ผู้ใด เอ้ยมันกระเป๋าของฉันได้
อืมคือทักคือทันคือคือ
อืมกระปุบกระปับ
ช่วงของ
แม่แม่แม่ แม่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 
ช่วงของรับของกับเกิดสีบ่ทัน
อืม
มันเปล่าไอ้
นั่นให้เฮาอดน้ำกลนป่ะนี่ภาษา
เร็วเถอะ
ผมรับของกับสิบ่ทัน
อืม เร็ว
เร็วก็เร็วโพดถ้าผู้เฒ่าก็สิบ่เงงเงงเงงอยู่
เอองั้นบ่ หาไปขอเฮียนมีผู้เฒ่า
เร็วอีหลี
เดี๋ยวบักลาเดี๋ยวหั่นกินเฮียก็สิบ่เอาแต่ผู้เฒ่าเฝ้าไร ส่งของเปล่า ไม่ให้ผู้เฒ่าเฝ้าไปนำ ใครจะเฮ็ดได้อยู่ คนใจฮ้อนปะล่ะ
อืมใจหาย เฮ็ดอะไรกันเฮ็ดมันอยู่ ปุ๊บปับปับ
หนังไทยแต่หนังเก่า หนังไทยก็ได้
กินไก่กับตำบักเครื่องกับเขากัน
เอากันนี้
เอา
เขา แต่มาตัวกับเป็นแก้วแก้วกับแก้วพอดีแล้วเราเห็น
ว่าเป็นหยังแล้วก็เสียหน้าเฮาอยู่ต้องเบิกก็ลงไปพี่ไปเอา อันเป็นหมากก่อน
ต้นแม่ปั๊มถึงแล้วก็ไปเอานี่น่ะนี่น่ะ
ต้นน้อยเคยเห็นบ่
อืม
ก็มันเป็นหยัง
น้องเจ้าหมกบก มันเกิดอยู่เสียงหน้ามันหลาย เถียงหน้าหลายแล้ว ทั้งอยู่หลังคุณตึ้งจะหนาด สี่ต้น ผ่า แล้วเอือดเป็นตัวต้นหมอ แม่ไปแม่ไปนอนติดสอบมันก็ของสักที จะมาสวดเอา ตัว จำตัว
มันเป็นตำหมักแตงนี่บ่ถือสุด
ไม่สวดหรอก
อืม ตำหมักแตงนี่เขาจะสด หน้าฝนคนส่งของก็ลำบาก เจอโต้น่ะตุนเด้ไม่ว่าหน้าฝนอะ เขาส่งของหน่อยแม่ เบียกมันยอดแม่นยอดอยู่ รบแกนั่นรบแกนี่
ร่างยังคือเรื่องสลา
อืม
ร่างใหญ่ๆก็มีของมอเตอร์ไซค์
แซ่บเลยเนาะ
แซ่บมันเหมือนกัน
อ่ะกินมันเบิด
แห้งปลาแห้งนี่กูกระไรเฮ็ดบ่สิเดียว
ฮะ
เจ้าหลายปลาแห้ง
อืม